สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่สนามเสียเทนนะฮะลาดยาวนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราให้ดูภาพกีฬามันๆนะฮะระหว่างสองพ่อลูก <laughs> เอ้าเปิดเปิด เปิดติ๊กบอกให้เปิดไม่เปิด ฮะเดี๋ยวนี้ครับเรายังยังไม่ลงนะเรายังไม่ลงฮะเรายังไว้เชิงอยู่นะฮะ เดี๋ยวดูกองเชียร์และ กำลังใจผมฮะนี่กองเชียร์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 ผมแม่งขยี้หน้าดูฮะเดี๋ยวไปดูในสนามว่าว่าความมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับผมตอนนี้นะเรา อยู่ที่สนาม เสียเทนนะฮะ ลาดยาวนะฮะ เราอยู่ อ่าในรุ่นที่ ไม่จำกัดซีซีครับไม่จำกัดซีซี นะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง พี่น้องถ่ายรูปหน่อย ไปด้วย สวัสดีครับเราอยู่ที่รุ่นไม่จำกัดซีซีนะฮะอยู่กับ ดัดดัด แปรเบาแปรเบาแปรเบา โอเคครับเดี๋ยวถ่ายกับเมียก่อนถ่ายกับเมียก่อน ครับดูครับ ตอนนี้นะก็อย่าถามว่าเมาไหมนะก็เพิ่งลาบสองเบียร์ อะไรครับมีโปรโมเตอร์จะพูดว่าอะไร
ตัวตัวตัว
ตัวอะไรเอง
เฮ้ เฮจ้า
กองเชียร์ล้นหลาม บอกเลยเอานี่มาตะกี้ให้พี่เกาถ่ายรูปมาเลย อ่ะดูครับ กองเชียร์ แล้วให้กูลงแข่งรถ
บอกได้เลย
นักกีฬาขี้เมาครับ
เดี๋ยวผมจะไม่เอาสมน้ำหน้าคุณนะครับ
แล้วให้ผมลงแข่งรถอ่ะ
เอาคุณรู้ไหม เอาดิเอาดิใส่ไหมไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปครับเดี๋ยวนะเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะขวางใครบ้างวันนี้ เราไม่เน้นถ้วยไม่เน้นเรื่องรางวัลครับเน้นสนุกสนานเฮฮา
ปล่อยปล่อยลมไหม
อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องจริงนะ
เออปวดแข็งเหรอ
แข็ง
แข็งเหรอ
เฮ้ยจุกไปเลยจุก
เฮ้ยทีมงานทีมงานทีมงานดูแล
ไปไปไป
เอาครับทีมงานดูแลครับ
ผมปล่อยให้แบนตัดเลย
เฮ้ย เอาแล้วไอ้เหี้ย
ยาวล้อหน้าลง
อ่าอ่าอ่าโอเคครับ เฮ้ยเอาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป่าให้โอ้
เอาตัววะ รู้เรื่อง สู้ได้สู้ได้โอ้ยเหี้ยใจจะขาด
เก้าสิบห้ากิโลรวมรถอีกร้อยหนึ่ง สองร้อยโลประมาณสองร้อยโล
อ้าวไอ้อาลงเหรอ อ้าว อย่าอย่านะอย่านะ ลุงขอลุงขอลุงขอ
สองรอบสองรอบ
สองรอบโอเค
แอนดูโรไม่จำกัดซีซีสายป่ารุ่นต่อไป นะครับรุ่นนี้มีเข้าป่าด้วยเพราะว่า
ตอนนี้ครับ
เอาทีวีชูนิ้วเลยนะ
ก็มาก็มาก็มาที่เฮ้ยป๋องเบียร์ต้องมาแล้วป๋องเบียร์
เขารู้แต่ชื่อพี่มาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
พี่ไก่คนเดิม นะฮะ สายป่าด้วยป่ะ
ไอ้เหี้ยมึงจะหาถึงไหนเนี่ย
แปดหนึ่งเก้าครับแปดหนึ่งเก้านักเกียรติเกิดสิริครับ
เฮ้ยตัวอยู่นี่ตัวนี้
หมายเลขสองหกช่างบอล
เออตัวนี้เอากัญชาไหมมีกัญชาด้วยนะ ฮะ
ไม่ใช่ยาบ้านะ
เฮ้ยมีกัญชาด้วยนะ
เก้าเก้า
เดี๋ยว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  โอเคครับ
ไปแล้วเก้าเก้าไม่มีชื่อ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยต้องมาไหมมาไหมมาแล้วสวัสดีครับ ครับ
ได้ลูกเป็นสิบล้มให้ดู
ถัดมาศูนย์ห้าหนึ่ง
ทุกกรณีนะ ครับ ตัดติดทุกกรณี
โอเค
นะครับปฏิวัติเกิด
รับตัดติดทุกกรณี
หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้า
ขี่เข้านี่นะ
โอ้ยอย่าเบิ้ลใครเบิ้ลวะ
นี้นะครับ ผ่าน ปากทางป่ามาเป็นคนแรกครับ
เฮ้ยอะไรวะ โอ้โห ยกยกเจ็ด ไม่ตกใจเลย
เจ็ดที่เจ็ดไปดิไปดิ ที่เจ็ดที่เจ็ดที่เจ็ดโอ้ยล้มหน้ากล้องไม่ไหวไม่ไหว ไปเร็วเร็วดิ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย ไปไหนวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยครบยังเนี่ยครบยังเนี่ย ครบยังอ้าวเหี้ยเอ้ย ที่อะไรแล้ววะ ไม่ใช่ที่อะไรแล้ว หกมั้งประมาณหกโอ้ ที่อยู่ไง จบละ โอ้ยเหี้ย อย่า
เอาเฮ้ยลม รู้ว่าต้องจับอยู่คนเดียวก็เลยล้มโชว์ซะเลยตอนนี้ โอ้ย เหลือคนเดียวแล้วด้วยดังแหบตา
ร้อนในร้อนใน โอ้ยจ้ะ เฮ้ยไปลงน้ำไหมไอ้เหี้ยต้อง โอ้ยไอ้เหี้ยตากูไม่เห็นลูก
เอาแล้วครับเป็นการกู้รถดำน้ำครับหมายเลขยี่สิบหกครับให้ขึ้นมาจากบึงบัวนะครับ
โอ้ย
สำหรับช่างบอล กดเกียร์ว่าง
มึงก็นะ ไอ้เหี้ย
ไหวพี่ กดเกียร์ว่างมา ครับนี่คือบรรยากาศของการแข่งขันครับ
อร่อย อยากเหาะ โอ้ย ช่วยคนอื่นเรามาเชื่อหัวใจ